ะะครูบอกแล้วนะคะมาท้าพิสูจน์กับครูเล่นๆอ่ะเรามาท้ากันเล่นๆน,นะซื้อน้าหอมไปหนึ่งขวดร,ราคา4 <400 S 1> ี่ราาอ้สอสบเาส่งฟรีทาตามที่ครูบอกทุกอย่างแล้วมาดูกันว่าสิ่งที่ครูพูดจริงหรือไม่จริงแล้วค่อยตัดสินโอเคไหมอย่าเพิ่งตัดสินตอนนี้อย่าเพิ่งด่าโอเคไหมคะอุ้นนี่นะั่นอย่าเพิ่งด่าเก็บปากไว้เพราะเดี๋ยวพอได้จริงแล้วด่าไม่ออกแล้วอายตัวเองเก็บปากไว้ก่อนนะคะนี่คือน,ะะน้ำหอมมี2กลิ่นนะกราจะสีชมพูโรสจะสีแดงนะคะเสร็จแล้วค่ะ ดูนะคะทุกคนแบบนี้นี่คือชิปกระอ่ะดูนะฮะเราก็วนพุทธ<น>ังน,นำมาเงินทำมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเอาสามรอบก่อนก็ได้ค่นนนะคะพุทธังนำมาเงินทำมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะ พุทธังนำมาเงินทำมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพา,พาหาหาลือๆแล้วก็กิ้งยิ่งยิกิ้งกิ้แบบนี้ทุกคนกินีงอ่ะพี่อุทำไม่รูเร็วกินเยอะเยอะเยอะเแล้วก็ถูแบบนี้เน่เน่ยน่แบบแล้วก็มา<บ>ด,ดูก่อนว่ารถด้ยังถ้ายังก็ถูอีกถ,กถ,กถกูอีกถูอีกดูก่อนอุ้ยรถเป็นนิดเดียวถูไปอีกค่ะถูถูถูเข้าไปก็อย่างที่บอกนะคะเกาเป็นน้ํามันซึ่งโน้ำหอมไม่เป็นหัวน้ําหอมเราสามารถถูเสื้อถูคอถูผมได้เลยหมดเลยฮะถูได้หมดเลยนะคะหลังจากนั้นทุกคน อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากได้ถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนพุทธคุณก็บอกเลยฉันโชคดีฉันมีความสุขอ,อะไรอย่างเงี้ยผัวรักผัวหลงเงินไหลมาเทมาอาทษฐาน,ม,นมานะทุกที่ทุกทางแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นคนพุทธลองอท่องคาถาสามสามครั้งที่ค,ครูบอกหลังจากนั้นทุกคนฟังให้ดีนะคะถูให้ทั่วตัวนะคะแล้วก็บอกเลยว่าฉันแข็งแรงฉันแข็งแรงนะคะฉันตัวหอมฉันแข็งแรงฉันเดินไปไหนก็เป็นที่รักอะไรแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วทุกคนคะหลังจากนั้นให้ดูจากที่คุณใช้น้ําหอม ตั้งแต่อุนใช้น้ําหอมให้คุณจับตาดูเลยจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคุณจะได้ลูกค้าเพิ่มคุณจะได้เงินมาแบบงงๆคุณจะถูกหวยคุณจะอะไรก็ตามที่เป็นเงินเป็นทรัพย์เป็นคนเป็นสิ่งที่ดีจะค่อยๆไหลามาเมื่อไหร่ที่คุณจับพลังงานการไหลนี่นี่นนนบอกคีย์ใหญ่ๆเลยนะนี่บอกคีย์สำคัญหน้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจับได้ว่ามีพลังงานบางอย่างเข้ามาอย่างเช่นลูกค้ามาเพิ่มหนึ่งคน มีคนซื้อสินค้าคุณหนึ่งคนสามีให้เงินคุณเพิ่มจับสัญญาณนั้นให้ได้ค่ะเฮ้ยคุณได้แล้วหนึ่งไปจดเลยค่ะไปจดหาข่าวดีให้เจอแล้วจดพอคุณจดได้หนึ่งอย่างคุณไม่ต้องห่วงค่ะไม่นานคุณจะได้ค่าน้ำหอมคืนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าถ้าคุณไม่ทําก็เรื่องของคุณแล้วคุณห้ามด่าห้ามพูดว่าไม่จริงไม่ใช่เพราะเราบอกคุณบทเปลือกเลยนะคะแต่ถ้าคุณทํามาจับตาดูข่าว่ากวาดน้ําหอมจะหมดคุณจะได้เงินเท่าไหร่ คุณจะมีความโชคดีกี่อย่างจดมาเลยค่ะนะคะนี่คือแบบอยากให้คุณพิสูจน์นะคะเราแค่มาพิสูจน์ไปได้วยกันโอเคไหมแล้วแต่เลยว่าคุณจะจดได้กี่อย่างนะคะแล้วมาดูกันค่ะน้ำหอมหมดขวดคุณจะได้เท่าไหร่จ่ายสี่เก้าเก้าอาจจะรับเท่าไหร่เหมือนที่เมื่อวานใครบอกนะนีจ่ายแค่สี่เก้าเก้าหนูรับมาสี่แสนเก้าทุกคนถ้าอยากได้แบบเขาก็ลองเชื่อแบบเขาดูเขาไม่มานั่งมโนโน,นะคะเขาได้จริง